สวัสดีครับ ช่องเกษตรนักพัฒน์ชาแนลวันนี้ก็ พาท่านมาดู แก้วมังกรนะครับ มารดน้ำแก้วมังกร แก้วมังกรที่ผมปลูกผมก็ไม่ได้มี สูตรอะไรมากมายครับ ก็ได้มาก็ตัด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 แล้วก็ฝังลงดินนะครับ อันนี้เป็นสะเดาดำ
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah.
อันนี้ยังไม่งอก
I surround my soul with the positivity.
นี่อะโวคาโด
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much.
เพิ่ง รดน้ำตะกี้
I think we should have some more fun.
ผมไม่ ได้มีเทคนิค อะไรนะครับ การปลูก
I still dream about the days when we were young.
แก้วมังกร เพราะ ผมมองว่ามัน เป็นพืชที่ทนแล้งทนทุก สภาวะอยู่แล้วเนาะ
I'll take a hit and still finish in one, yeah.
เราไม่ได้ปลูกลักษณะพาณิชย์เราปลูก
Oh, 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 oh.
ไว้กินเองเหลือกินก็อาจจะไปขายบ้างอะไรประมาณ
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah.
นี้ครับ
The ones we keep close, we should never let go.
อันนี้ก็แตก อันนี้จะเป็น
So tell me who you love, baby.
พันธุ์ ไม่แน่ใจว่าสีเหลืองหรือสี
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
ข้างในสีขาวอะครับเพราะว่าผมจะปลูกมันจะมี3 สายพันธุ์เนาะ ข้างในสีขาวแล้วก็ เปลื
Breathe slow, baby, yeah.
อกสีแดงข้างในสีขาว
We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe
อัน นี้น่าจะเป็น ลูกสีเหลือง แต่ข้างในสีขาวนะครับ
We should breathe slow, we should breathe slow.
แก้วมังกร แก้วมังกร เหลืองอิสราเอลเขาเรียกเหลืองอิสราเอลเนาะ ก็คือผลมันจะเป็นสีเหลืองแต่ก็ข้างในสีขาวนั่นแหละครับ นี่อะโวคาโดอะโวคาโดนี้ผมเพาะเองนะครับเพาะจากเมล็ด อันนี้ก็เหลืองอิสราเอลนะครับแก้วมังกร แต่ไม่มีพัฒนาการอะไรเลย คืออยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับต้นเนี้ย ลงพร้อมกันนะ ลงพร้อมกัน แต่หญ้ามันก็บางทีมันก็ปกคลุมความชุ่มชื้นนะครับก็อาจจะ ไม่ถอนออกถอนออกบ้างไม่ถอนออกบ้าง ครับ นะครับ อันนี้ก็ พันธุ์น่าจะ เปลือกสีแดงข้างในสีม่วง สีม่วงครับ ม่วงม่วงออกแดงๆนะครับ อันนี้ <laughs> อะโวคาโดต้นนี้นะครับ ควายวัวกินนะครับ อันไหนที่ยังไม่แตก คือจริงๆผมลงหลายเดือนแล้วนะ แต่มันแตกไม่พร้อมกัน อันที่ไหนไม่แตกผมจะไม่โฟกัสเนาะ เพื่อความสวยงาม นี่ครับ อันนี้ก็ ลูกสีแดง แต่ข้างในสี แดง แดงออกค้ำๆครับ ปลูกพร้อมกัน แต่อันนี้ไม่ยอม อันนี้ไม่ยอมเจริญพันธุ์ทั้งที่ นางก็ตอใหญ่นะ แต่ทำไมนางไม่มีพัฒนาการอะไรเลยงง นี่ อันนี้สาม อันนี้แตกสามกิ่งเลย ก็คือปักไว้ทิ้งๆไปงั้นแหละครับ แก้วมังกรเนาะ ปักใส่รั้วครับ ปักใส่รั้ว ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมาย ได้มาก็ตัดๆแล้วก็ฝังลงดินแค่นั้นเอง อันนี้อะโวคาโด นี่ เห็นไหมครับ เป็นเงาเงาบังเนาะ ต้นนี้เหมือนจะตายไหมนะ ก็ไม่เป็นไรมันเยอะอยู่ <laughs> ตายแล้วก็ยังมีเยอะอยู่ อันนี้อะโวคาโดต้นนี้จริงๆแล้ว วัวกินนางนะเนี่ย แต่นางก็ไม่ยอมตายง่ายๆ นางก็แตกยอดออกมาใหม่ ผมก็รด นี่ครับ แก้วมังกรผมจะลงค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็วัวเข้ามากินครับ เนี่ยต้นนี้ จริงๆสวยมาก วัวกิน แก้วมังกร อันนี้ดอ เอ้ย อันนี้ตอใหญ่อะครับ <laughs> แต่แตกกิ่งเดียว ผมจะปักทุกเสา รั้วเลยนะครับ แต่ทาง ทางฝั่งนู้นผมจะไม่ปัก นะฮะเพราะว่าเขตแดนตรงนั้นมันจะ ติดกับที่คนอื่นเขาอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะ ปักนะครับ ถามว่าแดนตรงนี้ทำไมเราปักเพราะว่าแดนฝ่าย ที่ดินฝ่ายนู้นมันเป็นของพี่สาวยังไงก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับเพราะยังไงก็เป็นสายเลือดพี่น้องกัน อะโวคาโดจากเมล็ด อันนี้อุ้ยนางก็แตกดีนะ แต่ไม่อยากดึงหญ้าออกเพราะหญ้ามัน จะปกความชุ่มชื้นให้ด้วยเนาะ แต่อันนี้มันจะทนแล้งนะครับมะแก้วมังกรมันจะทนแล้ง ผมไม่มีเทคนิคอะไรนะครับในการปลูกแก้วมังกร แค่ฝังดินแล้วก็ รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างมันก็ไม่ตายง่ายๆหรอกครับ อันนี้ต้องเปิดหาดู นางไม่ยอมแตก แต่นางก็ไม่ตายนะ ครับปลูกพร้อมกัน เนี่ยต้นเนี้ยบัวกินอะโวคาโด อันนี้นางเพิ่งจะแตก แต่หน่อเอ้ยแต่หน่อที่แตกออกมาจะ อวบดีนะครับสมบูรณ์ อันนี้ก็ ผลสีแดงข้างในก็สีออกม่วงๆนะครับหวานนะครับพันธุ์นี้ อันนี้สตอเพิ่งลง อันนี้ยังไม่ได้รดน้ำนางแต่ก็ ถ่ายได้เนาะอันนี้ยังไม่ได้รดน้ำให้นาง ผมไม่ค่อยได้รดหรอกครับแก้วมังกรเพราะว่ามันไม่ค่อยตายหรอก แต่ให้น้ำมันก็ดีมันจะเจริญเติบโตเร็ว เนี่ย ต้นเนี้ย ต้องมารดน้ำให้นางแล้วแหละ โอ้ยนั่นตายเลยครับไม่ได้มารด <laughs> มันอยู่ข้างล่างสุดแล้วไม่ได้มารดอะไรนะมังคุดสองต้น เกิบใครล่ะเนี่ย เดี๋ยวไปน้ำมารดยังไม่ตายหรอก เดี๋ยวไปน้ำมารดนางหน่อย แก้วมังกร ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ให้ดูแก้วมังกรเนาะ คลิปหน้า เดี๋ยวจะไปถ่ายที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวจะได้อัปโหลดให้ชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ